สูงเตี้ยเรี่ยดินมาแล้วนะครับวันนี้มาตามข่าวฮะเขาว่ากันว่าตอนนี้นะฮะในข่าวมีบอกว่า บอนสีอันนี้ฮะบอนสีนะถูก ถูกขโมยบ่อยมากเอ๊ะมันมีราคาขนาดไหนแล้วก็เอ้ยมันกำลังจะมาเป็นพืชเศรษฐกิจอีกใช่หรือไม่นะครับวันนี้ผมมาที่สวนมณีมนนะครับมาพบกับอาจารย์ปอที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านบอนสีฮะ มาครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่หอย
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มาหาอาจารย์ที่สวนมณีมน
ครับ
เฮ้ยที่เขามีข่าวบอกว่าบอนสีตอนนี้ ส่วนใหญ่เขาปลูกไว้หน้าบ้านแล้วก็ถูกขโมยบ่อยมากเลยทำไมมันมันมีมูลค่าขนาดไหน
ก็ จริงๆบอนสีมีมูลค่าทุกตัวแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนครับแต่ทีนี้คือบางที่หายเนี่ยคือเป็นความเชื่อโบราณ
ครับ ครับ
เออไม้ขโมย
อ่า
เอาไปเลี้ยงแล้วสวย
อ่า
ดีอะไรเงี้ยครับแล้วก็อีกอย่างนึงคือเขาเอาไปทำแล้วขายต่อได้
ครับ อืม
ก็เลยเกิดการขโมยขึ้นมาครับ
ครับผมจริงๆแล้วมันมันเริ่มมีมีมีกระแสตรงนี้เพราะอะไรฮะ
เออจริงๆแล้วบอนสีเนี่ยคือมีมีซื้อขายกันมานานแล้วแต่ที่เป็นกระแสตอนนี้ก็คือช่วงโควิดรอบแรกๆก็คือคนอยู่บ้านไปไหนไม่ได้
อืม ครับ อืม ครับ ไปไหนไม่ได้
ก็นั่งเขี่ยโทรศัพท์กันเห็นอ้าวเห็นบอนสีสวย
อ่า ครับ
ก็เลยเริ่มจะซื้อขายกันทางออนไลน์เออ
ไอ้บอลบอลบอนสีกับกล้วยด่างมันมันต่างกันไหม
หมายถึงว่าราคาราคากล้วยจะแพงกว่าครับ
อ่า
แต่บอนสีบางต้นก็ใกล้เคียงกัน
ครับ
ครับแต่การเลี้ยงการอะไรก็คล้ายๆกันครับ
คล้ายๆกัน
ครับแต่บอนสีเนี่ยเลี้ยงในร่มลำไรแต่กล้วยนี่เลี้ยงกลางแจ้งครับครับ
อืม ทำไมถึงเริ่มมาสนใจบอนสี
จริงๆบอนสีผมเลี้ยงมาตั้งนานแล้วครับเกือบยี่สิบปีแล้วครับยี่สิบปี
เหรอ อืม อืม
ครับแล้วส่วนใหญ่ทำพวกไม้ใบไม้ร่มทั่วๆไปครับ
ครับ ครับก็ทำไป
ทำไปครับก็ทำไม้ประกวดด้วยครับ
อืม ครับ
ครับก็มีพวกแก้วกาญจนาก็โชคเก้าชั้นแล้วก็มีบอนสีครับ
ครับ ฮะ ครับแล้วที่กำลังจะสร้างบ้านอยู่ตรงนั้นนะฮะแล้วก็ตรงโน้นนะฮะเกิดจากบอนสีหรือเปล่า
ก็เกิดจากบอนสีด้วยครับได้หลายๆอย่างครับ
อันจ้า วันนี้นะคะใครสนใจหรือว่าอยากอยากมีอาชีพแล้วกันสมมุติว่าสนใจแล้วรักต้นไม้เดี๋ยววันนี้มาฟังอาจารย์ปอกันครับพาผมเดินไปดูได้เลยฮะ
ครับผม ครับเชิญ ครับเชิญทางนี้เลยครับผม
ครับผม ตรงไหนดี
อ่านตรงนี้เลยครับเนี่ยเดี๋ยวจะให้ชมไม้ก่อนครับ
ได้ โอ้นี่ต้องคือคือคือมันมันโดนแสงร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ถูกไหมฮะ
เดี๋ยวนะครับ จะได้ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ใช่ไหม
จะไม่นิดนึง
นี่คือคือคือส่วนใหญ่เขาเลี้ยงบอนบอนสีเขาจะเลี้ยงกันอย่างนี้อะฮะหรือเป็นวิธีของอาจารย์
คือจริงๆแล้ว เออจริงๆบอนสีอะที่เลี้ยงในตู้อะคือใบเขาจะดกคือ
ครับ อ่า
คุณหน่อยเอามือเข้าไปดูนะฮะอากาศเขาจะร้อนชื้นอยู่ตลอดเห็นไหมจะอบๆหน่อย
เออเออมันจะอบอบนะ
ครับอ่าแต่ถ้าเลี้ยงนอกตู้เนี่ยคืออากาศมันจะมีร้อนมีหนาวมีเย็นคือมันจะแกว่งตลอดทำให้ไม้ไม่ค่อยโต
ครับ ฮะ
แต่ในตู้เนี่ยคือเขาจะออกได้ประมาณอาทิตย์ละใบเลย ความสมบูรณ์นะแต่ถ้านอกตู้เนี่ยเราเปรียบเทียบกันแล้วประมาณเดือนละเดือนละใบ
ฮะ อ๋อ
คือต่างกันเยอะ แล้วก็ในตู้เนี่ยทรงใบจะดก
ครับ
ดกกว่าด้านนอกเยอะครับ
คือเวลาอันนี้คือเลี้ยงไว้เพื่อเพื่อเพื่อจำหน่าย
เพื่อจำหน่ายเพื่อประกวดเพื่อประกวดด้วย
แล้วถ้าสมมติ เพื่อประกวดด้วย
ครับผม
คือจริงๆแล้วมันมันถ้าสมมติเราซื้อไปไปไปเลี้ยงจริงๆไม่จำเป็นต้องต้องอยู่ในตู้แบบนี้ป่ะหรือว่าจำเป็น
เอ่อถ้า จำเป็นก็จำเป็นเฉพาะไม้เล็กๆครับอนุบาลไม้เล็กๆคือไซส์เล็กๆที่เราผ่า
อืม ครับ
จากชิ้นผ่าจากเพาะเมล็ดเนี่ยเลี้ยงในตู้ก่อนแต่ถ้าคือได้อายุประมาณสักสี่ห้าเดือนขึ้นไปแล้วเนี่ยออกจากตู้ออกมาไว้ข้างนอกได้
ครับ สบายเลย
สบายครับ
อันนี้คือคือบอลบอลสีมันมันมันชื่ออะไรฮะหรือว่ามัน
ครับ ครับในตู้อย่างในตู้นี้ก็มีหลายหลายชนิดครับอันนี้ฮะ
อย่างเช่นอ่ะโอ้โหนี่สวยสวยมาก
รัตรัตนรุ่งเรืองครับ อันนี้ลงในกลุ่มเสนอราคาไม้ฟอกอากาศไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ครับ
เอ่อได้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทแต่ผมไม่ได้ขายนะผมปิดเก็บ
อันนี้คือคือคือพี่เก็บ
คือปิดเก็บคือไม่ได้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 ขายต่อออกตลาดคือราคาไม่ได้ดังใจครับ
ครับ
ตั้งตั้งไว้ที่สองแสน
<laughs> แล้วแต่ และตั้งไว้สองแสน
ครับแต่ได้แค่แสนหนึ่งก็เลยเก็บ
ยังยังยังไม่เป็นที่พอใจ
ยังไม่ที่ที่พอใจครับ
มันสวยตรงไหนมันมันดูยังไงไอ้พันนี้
คือจริงๆไม้ไม้ตัวนี้เป็นไม้ที่ออกตลาดไปได้ประมาณสักปีหนึ่งแล้วแต่ว่าคือจำนวนยังไม่มากครับ
ครับ อืม
แล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดด้วยแล้วเป็นไม้โทนด่างสีชมพูครับ
ครับ ครับ
คือพื้นใบเป็นสีน้ำตาล
อืม
มีด่างชมพูแซมมามีสีเหลืองใช่ไหม
ครับ อ่า
ครับผมเป็นเอกลักษณ์ของเขาจะไม่เหมือนกัน
โอ้โห นี่
ครับ
นี่ขายถ้าไอ้สองแสนนั่นคือทั้งทั้งทั้งกระถาง
ทั้งทั้งกระถางเลยเขาไปขยายพันธุ์ต่อได้
เขาไม่ไม่ไม่เราไม่ได้ขายเหมือนแบบเออเป็นแบบถ้ากล้วยด่างมันก็จะเป็นใบเป็นอะไรเงี้ยไม่นับเป็นใบหรืออันนี้นับเป็นเป็นต้นเลย
ครับ เอ่อจริงๆแล้วก็คือมันอยู่กับฟอร์มครับ
ครับ
อยู่กับฟอร์มแล้วก็อยู่กับความหายากของไม้ชนิดนั้นของบอนชนิดนั้นคือแต่ต้นเนี้ยในตลาดเนี่ย
ครับ
เออผมต้องทำตลาดให้ลูกค้าก่อนว่าเออผมฟอร์มแล้วนะไม้ตัวนี้ดกเออได้ทางสิบสี่ สิบห้าใบทรงใหญ่
ครับ
ฟอร์มสวยมีแล้วลวดลายหลายๆอย่างคือราคาเนี่ยคืออยู่กับความต้องการ
ครับ
ของเอ่อของตลาดด้วยแล้วก็อยู่ความของเราด้วยคือเราเป็นคนทำ
ราคาขึ้นอยู่กับความต้องการพอใจกันทั้งคู่
ความพอใจ ทั้งสองทั้งคู่ครับใช่
ฮะโอ้โหอันนี้สวย
ทั้งสองฝ่าย
ครับผม
ครับผม
และและอย่างเงี้ยฮะอย่างเงี้ยมันมีมันมีฟอร์ม
อันนี้ อัน อันนี้คือน้ำผึ้งพระจันทร์ ครับ อันนี้ผึ้งเอ่อตัวนี้เอกลักษณ์เขาเฉพาะพิเศษเลยคือเป็นไม้
น้ำผึ้งประจัน
ครับเป็นไม้กัดสี จากอ่าคุณคุณหอยเห็นไหม
อ่า อ่า
เล็กๆคือจะเป็นเขียวขาวนะครับ
ครับ
พอโตขึ้นจะเริ่มออกสีมานิดๆนิดๆเนี่ยฮะเนี่ยเริ่มออกชมพูแล้วกัดชมพูเต็มใบแล้วก็จะมีเหลืองมีขาวมีเขียวเห็นไหมฮะ
เอ้ย มีชมพูมี อ่า อ่า
อาจจะออกหวานครับผม
ครับ โอ้สวยอันนี้อันนี้ก็สวยนะแบบว่าเป็นเป็นฮาร์ฟไปเลย
แล้วใบค่อนข้างใหญ่ ใช่ครับ ใช่
ครับผม
ก็
อันอันนี้สนที่ราคาเท่าไหร่ฮะ
ตัวนี้ไซส์ย่อมๆเล็กๆก็ส่งอยู่สามหมื่นครับกระถางเล็กๆครับผม
อืมกระถางเล็กๆโอ้โห มันมันเป็นพืชเศรษฐกิจไปแล้วล่ะบอนบอนสีนะฮะ
เศรษฐกิจครับ แล้วก็จะมีแบบไม้
ไหนไหนไหน
กลมๆหน่อยฮะเนี่ยอันเนี้ย
ไหนฮะกลมๆอันนี้อันนี้อะไรนะฮะ
อันนี้ครับเจ้าปอแก้ว ชื่อเจ้าปอแก้วครับ
เจ้าปอปอแก้วหรือกอแก้ว
ปอครับ
ปอแก้วนะเจ้าปอแก้ว
ใช่ครับ จริงๆไม้ต้นนี้ผมขายไปลูกไม้ไปนานแล้วประมาณปีกว่าแล้วทีนี้เออลูกค้าเขาครูไม่ได้ชื่อสักทีนึงตั้งชื่อได้ไหม
ครับ เออ
ชื่ออะไรล่ะชื่ออะไรก็ตั้งมาเหอะ
เออ
อยู่วันหนึ่งเขาก็บอกเอาเจ้าปอแก้วแล้วกันไม่รู้จะเรียกอะไร
เอาชื่อมีชื่อชื่อชื่อพี่ด้วยอาจารย์ปอ
ใช่ครับ ครับเขาก็เรียกเจ้า
อาจารย์ปอแก้ว
เจ้าปอแก้ว
เจ้าปอแก้ว
ผมบอกเอาก็เอาครับ
เอ้ย อันนี้ก็สวยฮะอันนี้ก็สวยคือคือคือ
ครับผม ก็เป็นออกใบกลมด่างชมพูขาวๆครับ
ครับ แล้วเวลาดูแลมันล่ะพี่พี่พี่ดูแลพิเศษพิเศษกว่า
คือ เอ่อการดูแลนะฮะคือจริงๆแล้วบอนสีเนี่ยเลี้ยงง่ายมากคือแต่วัสดุที่ใช้ก็คือดินใบกัมปูอย่างที่คุณหอยเห็นนะครับเนี่ย
อืม ครับ ครับ อ่าดินใบก้ามปู
นี่คือใบกัมปูอันนี้คือตากตากแห้งเลย
ครับ
ตากแห้งแล้วก็เอามาปลูกไม้พอปลูกเสร็จแล้วเข้าตู้รดน้ำไม่เสร็จเรียบร้อยก็จบแล้วครับไม่มีอะไรแล้ว
ครับ จบแล้ว
ใช่
ไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีอะไรแล้วทีนี้ก็รอดูจากเอ่อแมลงบ้างแล้วก็มีพวกเชื้อรานิดหน่อยครับ
อืม ครับไอ้ต้นพวกนี้พี่มันจะสูงสูงขนาดไหนหรือว่าโต่เต็มที่ขนาดไหน
เอ อ โตเต็มที่เลยอ่ะบางบางแล้วแต่ชนิดนะครับบางชนิดเอ่อไซส์เป็นประเภท
เออ
compact
อืมอืม
อ่าไซส์กลางไซส์ใหญ่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยพวกเนี้ยมันอยู่มันไซส์ใหญ่เต็มที่ก็เกือบยันตู้เลยนะ
ครับ เหรอ
ประมาณหกสิบเซนเจ็ดสิบเซนได้ครับ
ครับ
ครับผม
แล้วจริงๆแล้วไอ้ไอ้ตรงน้ำตรงนี้เพราะว่าฝนตกหรือว่าพี่ต้องการให้มันน้ำมันค้างขัง
น้ำเราขังไว้ครับตลอดเลยต้องขังไว้
ต้องขังไว้นี่คือตั้งใจว่าขังไว้
ใช่ครับเราไม่ต้องรดเลยใส่ตู้แล้วมีน้ำอยู่ในตู้เรียบร้อยเลย
คือ ไม่ต้องรดน้ำ
ไม่ต้องรดน้ำครับ
เพราะว่าน้ำมันก็จะระเหยวนเวียนกันอยู่ตรงนี้
อยู่ในนี้เขาจะดูดกินอยู่ในนี้แล้วก็ปุ๋ยก็ไม่ต้องใส่
ครับ ฮะ
ปุ๋ยก็ไม่ใส่นะ
เฮ้ย
จริงๆครับเขากินใบกัมปู
จริงเหรอ อ่ะยกขึ้นมา
ยกขึ้นมาคุณหอยดูนะครับ
นะฮะตรงนี้
นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างเลยนะเดี๋ยวผมเทให้ดูตัวอย่างเลย
อ่าอ่าอ่า
ว่าไม่มีปุ๋ยสักเม็ดหนึ่งนะครับ
อืม
ดูรากครับ
อุ้ย ลากก็มากินอย่างนี้เลย
เห็นไหมนี่รากเขาลงมาข้างล่างเห็นไหมที่แช่น้ำอ่ะคือเขาจะลงมาดูดดูดน้ำกินแล้วก็ขึ้นไป
ครับ อยู่ข้างล่างเลย
ใช่ครับ
ไม่ต้องใส่ปุ๋ย
ไม่ต้องใส่ปุ๋ย
มันกินใบก้ามปู
ครับ
อันนี้อีกอันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันอันเดียวกันใช่ไหมนี่ไอ้ขาวๆเนี่ยคืออะไร
ออกข้าวขาวอันนั้นเพชรเจ็ดสีครับ
เพชรเจ็ดสี
ครับผมเป็นไม้
มันมีเจ็ดสีจริงป่ะ
<laughs> ไม่ถึงแล้วครับผมแต่ก็ใกล้เคียงครับผม
ไม่เกี่ยวนะ อันนี้อันนี้ก็สวยพี่
ใช่ อันนี้เป็นไม้เก่าเหรอครับผม
เก่าแล้ว
ใช่แต่ว่ายังมีความเป็นเอกลักษณ์ของเขาคือเป็นด่างขาว
ครับ
ครับผม
คือจริงๆแล้วถ้ารู้หลักก็เลี้ยงไม่ยาก
ใช่ครับ
เลี้ยงทำอะไรก็ไม่ยาก
แต่อันนี้อันนี้อันนี้คือไม้ต้นตำรับประจำสวนที่มีชื่อเลยตอนนี้คือเมืองเมือง
โอ้โห อ่ะนี่คือต้นตำรับของ
เมืองเกาะเกร็ดครับ
อันไหนที่เป็น original ของที่นี่
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมหยิบให้คุณหน่อยดูตัวนี้ดีกว่าตัวนี้สวยหน่อยครับ
นี่นี่ผมถึงผมถือให้ผมถือให้เฮ้ย
นี่ครับ
เฮ้ย
เห็นไหมฮะสวยไหมครับ
เฮ้ย
มีรายละเอียดลูกเล่น
มันมันคือรายละเอียดมัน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 ยิบจริงๆของพี่
ใช่ครับ
เฮ้ยมันอ่ะพี่พี่อธิบายหน่อยว่าตรงนี้มันสวยตรงไหนอะไรยังไง
อันนี้คือไม้เด็ดประจำสวนเลย คือ คือจริงๆบอนทั่วไปอ่ะเขาจะมีพื้นเขียวเขียวเขียวทั่วไปเลยนะไม่มีด่างไม่มีอะไรมีเขียวมีแดงมีขาวมีชมพู
อ่า ครับ
แต่อันนี้มีเขียวมีแดงมีขาวมีชมพูมีเหลืองมีในตัวเลยไหมแล้วมีสีบอนอีกต่างหาก
มา รวมฮิตรวมฮิต
ใช่ก็คือเป็นบอนด่างที่มีเอกลักษณ์ลวดลายสีสันเจ็บ ให้ดูชวนหลงไหลอะครับ
คือจริงๆแล้วที่เกิดมาแบบอย่างเงี้ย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 
เกิดจากการผสม
ตั้งใจหรือว่ามันมันเกิดขึ้นเอง
เอ่อ เกิดจากการผสมตั้งใจให้ด่างครับทำให้ด่างก็คือเราเลือกพ่อเลือกแม่เลือกสายพันธุ์ที่จะผสม
อืม ครับ
ครับคืออย่างสมมุติว่าเกาะเกร็ดเนี่ยเป็นลูกของ บอนกาบ
ครับ
เข้ากับลูกไม้ครับถึงได้ออกมาเป็นตัวนี้
ฮะ ครับ
ครับผมคือตั้งใจทำให้ด่างครับ
ราคาแล้วกัน
เอาง่ายๆตัวต้นเนี้ยที่คราวที่แล้วผมขายใหญ่วันนี้ไปหน่อยหนึ่งสองแสนห้า
ครับ
ครับอันนี้ก็ถ้าอันนี้ก็ใกล้เคียงกันราคา
เนี่ยผมเกาะแน่นเลยเอาเล็บจิกเลยกลัวมันหล่นเนี่ยอันนี้อันนี้เท่าไหร่อะ
<laughs> ราคา อันนี้ง่ายๆก็สองแสนคล้ายๆขายง่ายๆครับ
สองแสน สองแสนห้า ถ้าพอใจ
ครับ ถ้าพอใจครับ
โอ้ยผมผมขออนุญาตให้พี่วางเอาอันไหนอีกอันไหนอีก
ครับเดี๋ยวผมวางให้
อันไหนที่แบบ
อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นลูกไม้ใหม่ยังไม่ได้ยังยังเป็นไม้เมล็ดอยู่เลยครับอันนี้
อ่ะผมขออนุญาตถือนะฮะ
เนี่ย ครับหนักเลยนะฮะ
เออไม่เป็นไรฮะ
ครับอันนี้เป็นไม้เมล็ดเลยยังไม่ได้ตั้งชื่อยังมีไม่ยังไม่มียังไม่มีชื่อมีต้นเดียว
ชื่อว่ายังไม่ได้ตั้งชื่อ มี มีชื่อว่าปออีกไหม
มี มีต้นเดียวในโลก
มีต้นเหลียวในโลก
ใช่คือเป็นไม้เมล็ดทุกชนิดคือถ้าเกิดมาเป็นเมล็ดมีต้นเดียวในโลก
อ่า
จะไม่เหมือนใครเลยครับ
คืออันนี้มันก็คือแต่
ถ้า แต่สมมติว่าเหมือนในคอกเดียวกันเนี่ยอาจอาจจะมีใกล้เคียงกันแต่อาจจะแตกต่างกันที่ทรงก้านทรงใบสีสันนิดหน่อยครับ
อ่า อืม อืม
ครับผม
เฮ้ยแต่มันความสวยงามเอาตรงนะอ่ะ
ครับ
ผมถือเนี่ยผมยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันด่างได้ขนาดนี้เลยเหรอ
นี่ครับ ครับ
เพราะว่าธรรมดาถ้ากล้วยด่างก็จะมีประมาณสามสีผมว่าประมาณสามสีแต่ถ้าบอลด่างก็จะมีหลายสีหน่อย
ใช่ หลายสีหน่อย
นะฮะเมื่อกี้มาเกือบห้านะ
ครับผม
โอ้โห
อันนี้ก็จะเหลืออันนี้เป็นค่อนออกใบกลมครับปลายใบกลมก็คือปลายใบมน
ครับ ใบมน
ครับใช่
ราคา
ราคานี่ยังไม่ได้เปิดครับ
ยังไม่เปิดถ้าสมมติจะเปิด
ก็ยังไม่มีในใจ
หลักแสน
เป็นหลักแสนแน่นอนครับ
หลักแสนแน่นอนนะครับนี่ก็คือพี่เพิ่งเพาะเมล็ดเลยแล้วเป็นแบบนี้แล้วมีต้นเดียวในโลกพี่คาดว่าอย่างนั้นเขามารู้จักพี่ได้ยังไงเออแบบเออมาซื้อกับพี่มาซื้อกับพี่อย่างเงี้ยแรกๆเนี่ยเขารู้จักพี่ยังไงอ่ะ
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ เออจริงๆแล้วผมไม่ได้ขายบอน
อ่า
ผมขายไม้ใบแล้วในกลุ่มบอนเนี่ยเพื่อนจะรู้ว่าผมไม่ได้ทำขายคือทำไว้ดูเล่นกับทำประกวดมีเรามีงานช่วยงาน
อ่า ครับ ครับ
ครับผมเออในกลุ่มส่วนใหญ่เขาพอหลังๆมาช่วงโควิดเนี่ยผมก็เริ่มทำเออคุยกันก็เริ่มทำขาย
ครับ
ทำขายปุ๊บอย่างพี่หอยซื้อผมไปเนี่ย
อ่า
ไม้ใครอ่ะไม้พี่ปออยู่เนี่ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เขาก็จะบอกกันต่อต่อกันไปจนกลายเป็นแบบเออเขาเริ่มมาดูเออตรงนี้มีไม้ด่างเริ่มน่าสนใจอะไรเงี้ย
อ่า อืม
เขาก็จะตามหากัน
ครับอ่ะมาอีกสักต้นหนึ่งเห็นบอกมันเป็นคู่กับต้นต้นเมื่อกี้นี้
รัตนรุ่งเรืองรัตนรุ่งเรืองครับอันนี้รัตนรุ่งโรจน์
อันนั้นรัตนรุ่งเรือนมานี่รัตน
ครับ
รุ่งโรจน์นะครับ
อันนี้ก็ลงเสนอราคาไปปิดเก็บมาเหมือนกันครับ
ปิดเก็บมาเท่าไหร่
หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาท
โอ้โห
ไม่ได้ขาย
ไม่ขายเพราะ
ไม่ยังราคายังไม่โดนนะ
ราคายังไม่โดนใจสวยตรงไหนอ่ะมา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 
คือตรงนี้ คุณหอยลองมองเปรียบเทียบกันตรงเมื่อกี้อันนี้ออกออกโทนสีพาสเทลออก
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
ออกอมส้มๆชมพูเห็นไหม
อ่ะ
สีมันจะกระจายหมดเลยครับคือมันจะออกหวานๆนะครับกลมกลืนกัน
ครับ อืม มันจะดูหวานหวานสำหรับผู้หญิงชอบนะ
อ่าใช่ครับใช่
นะนะแมนแมนอย่างเราก็ก็ชอบเหมือนกันแหละชอบเหมือนกันแต่ว่าบอกได้เลยว่าถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยโอ้โหมันเหมาะสำหรับมันพาสเทลจริงๆมันมีสีชมพูเวเวลาขยายพันธุ์นะพี่มันขยายยังไง
ก็ชอบก็ชอบได้ <laughs> ใช่ครับ ครับผม ใช่ ก็ วิธีการขยายพันธุ์ก็คือมีหน่อมี
ครับ ส่วนใหญ่มันเหมือนกล้วยกล้วยด่างไหมมันเป็นมันมีหน่ออยู่ตรง
มีหน่อ มีมีเหมือนกันครับมีแทงขึ้นมาใช่ครับเพราะบอนสีมีหูเป็นบอนมีหัว
อยู่ข้างล่าง อ่า
ตระกูลเดียวกับพวกเผือกครับเป็นพวกไม้น้ำอะไรพวกนี้ครับจะมีหัวมีหน่อขึ้นมา
ครับ อืม ขายเป็นหน่อ
แล้วก็ ขายเป็นหน่อแล้วก็ผ่าหัวก็ได้ครับ
ครับ
เอาหัวมาผ่าแล้วก็ผสมดอกผสมดอกจะได้เป็นพันธุ์ใหม่ๆขึ้นมาครับ
ฮะ ครับ
แต่ส่วนใหญ่ตอนนี้มีเนื้อเยื่อเนื้อเยื่อเข้ามาคือเนื้อเยื่อจะไม่เหมือนเดิมก็คือสมมติว่าคุณเอาหอยตัวนี้ไปปั่น
ครับ อื ม
ออกมาก็จะได้ไม่แบบนี้นะอาจจะได้เป็นขาวหมดเลยหรือว่าเป็นเขียวหมดเลยจะไม่ได้ต้นเดิมครับคือเขาทำไม่ได้ทิชชู่งานเนื้อเยื่อ
อ่า อืม ครับ เอ๊ะเมื่อกี้ที่พี่บอกว่าใช้ใช้หน่อใช้อะไรมันคล้ายๆกับพวกแคคตัสไหมเราเราผสมกันแบบนั้นไหม
เหมือนกันครับแต่แค่ตัดผสมกลางวันแต่บอนสีผสมกลางคืน
อ๋อเหรอฮะ
ครับบอนสีเนี่ยผสมตั้งแต่ทุ่มครึ่งขึ้นไปเลยครับ เวลาทุ่มครึ่งหนึ่งทุ่มครึ่งจะมีกลิ่นหอม
โอ้เวลาผมทำไม่ได้เพราะผมออกเที่ยว
กลับมาเที่ยงคืนก็ผสมได้ครับ
อ๋อหลังหลังจากผับปิดก็
ครับกับ ได้ครับแต่แต่จะเมาหรือเปล่าไม่รู้อะไร
ได้ อาจจะเป็นกิจกรรมหลังเขาเรียกว่าเมื่อก่อนกินข้าวต้มแต่เดี๋ยวนี้มามาหาบอลบอลสีกันดีกว่าทำไมมันต้องทุ่มหนึ่ง
ครับ เออมันเป็นเวลาเขาที่เกสรตัวเมียจะบาน
อืม
อ่าอ่าคุณหอยสังเกตเดี๋ยวผมถ้ามาตอนทุ่มนะ
อ่า
จะเดินผ่านปุ๊บจะมีกลิ่นหอมเลยคือรังไข่ตัวเมียเปิด
เหรอฮะ ฮะ
ตอนประมาณทุ่มขึ้นไปครับพร้อมผสมพร้อมผสมแต่ถ้าเราไม่มีเกสรตัวผู้ที่ผสมอ่ะ
พร้อมพร้อมผสม ครับ
เราก็ต้องไปรออีกวันหนึ่ง
รออีกทุ่มหนึ่ง
ครับเพราะว่าตัวผู้ตัวเมียอยู่ในดอกเดียวกันแต่ว่าผสมกันไม่ได้นะคือจะบานคนละคืนตัวเมียบานก่อนคืนนี้ตัวพรุ่งนี้คืนตัวผู้บาน
อืม เฮ้ย
ครับ
ผมบอกเลยฮะมันเป็นกิจกรรมที่แบบ
มันมีให้ลุ้นอ่ะ
เออถ้าสมมติประเทศเปิดแล้วเราก็ เที่ยวไปสักพักหนึ่ง <laughs> นะฮะกลับมาสักเอ่อเอ่อสักทุ่มเออสักเที่ยงคืน
ก็ผสมทันอยู่
ถึงกี่ถึงถึงตีเท่าไหร่
จริงๆได้ยันถึงเที่ยงวันอีกวันหนึ่งเลยครับแต่ว่าคือเวลาที่เหมาะสมก็คือประมาณไม่เกินสี่ถึงห้าทุ่มกำลังสวยครับ
อ๋อเหรอ ครับ